Bastian Schweinsteiger ตำนานกองกลางของทีมชาติเยอรมันและเสือใต้ Bayernmunich ชไวนี่คือหนึ่งในนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของเยอรมัน เขาเป็นที่รู้จักในฐานะกองกลางที่มีความแข็งแกร่ง ดุดัน และมีความเป็นผู้นำในสนาม เขามีทักษะการผ่านบอลที่แม่นยำ การยิงประตูที่เฉียบคม และความสามารถในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย เราไปดูสถิติตลอดอาชีพการค้าแข้งของชไวนี่กันว่ามีอะไรบ้าง เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด หกร้อยหกสิบแปด นัด ทำประตูไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ประตู แอสซิสต์ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง แอสซิสต์ เขาคว้าแชมป์ในระดับสโมสรได้มากมาย ประกอบไปด้วย Bundesliga แปด สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย ยูโรปาลีก หนึ่ง สมัย และรางวัลต่างๆอีกมากมาย ในส่วนของทีมชาติ เจ้าตัวสามารถคว้าแชมป์โลกได้ หนึ่ง สมัย และนี่คือสถิติของจอมทัพหัวใจนักสู้อย่าง Bastian Schweinsteiger ดูบอลฟรีตลอดทุกคู่แบบไม่มีโฆษณาคั่นผ่านเบราว์เซอร์ของท่านได้แล้ววันนี้ และพิเศษสำหรับ Android สามารถดาวน์โหลดโดยพิมพ์คำว่า GoDaddy ที เอช แล้วเจอกันที่ GoDaddy